โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผม ไอ เจ เค ครับ วันนี้เราจะมาสามสัมภาษณ์พี่บอยฮะ Chicago หนึ่งเก้าเก้าห้านะฮะวันนี้กับพี่บอยครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผม
โอเคครับ พี่บอยครับทำไมพี่ถึงตั้งเป็น Chicago หนึ่งเก้าเก้าห้าครับ
อ่าทำไมถึงตั้งชิคาโก้ก็คือมันเป็นรัฐอ่าชิคาโก้ที่พี่ชอบเมืองอะนะก็มันเป็นเมืองที่พี่ชอบเป็นขึ้นชื่อเรื่องบาสทีมบลูแล้วหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยคือมีพี่ออยเป็นไอดอลเราก็อยากจะมีแบบส่วนคล้ายไม่ได้คิดจะเหมือนเขาก็คือแบบหนึ่งเก้าเก้าห้ามันก็แบบเอ้ยเท่ดีว่ะก็เลยตั้งตั้งตามแต่ไม่ได้จะก๊อปชื่อเขาก็คือตั้งหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าห้าตามเขาแค่นั้นก็คือจุดเริ่มต้นแห่งชื่อนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ แล้วพี่คิดว่าคลิปพี่นี่เป็นยังไงครับ
คลิปพี่อะครับคลิปพี่อะส่วนใหญ่นะจะเป็นพวก cast เกม cast เกมแบบ funny moment จะไม่มีอ่า part นะจะมีแบบ episode ก็คือแบบ episode funny moment จะไม่มีแบบเนื้อเรื่องโดยก็ตามแล้วส่วนจะมีแบบสาระบ้างสาระมันก็จะมีรายการพี่ก็จะแบบเอ่อพาไปเที่ยว speed paint ภาคการ์ตูนอ่าสอนดาวน์โหลดรีวิวของอะไรประมาณนี้ครับอืมครับผม
อ๋อครับแล้วพี่นี่พี่แบบเคยเล่นกับพี่แชมป์ป่ะฮะมิสเตอร์แชทครับ
อ๋อไอไอหานั่นนะ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ห่าคือคุณแชมป์เนี่ยผมเล่นกับเขาทุกวันนั่นแหละทุกวันนี้ผมยังคุยกับเขาเลยก็เมื่อสักครู่ก็ยังคุยในสกายกับเขาเลยเมื่อกี้
อ๋อครับ แล้วพี่แบบเออทำ channel เมื่อตอนไหนครับ
ทำ channel เมื่อวันที่สิบสองสองพันอ่าวันที่สิบสองเดือนธันวาสองพันสิบสี่ครับ
อ๋อครับถ้างั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่พี่บอยด้วยฮะชิตาโก้หนึ่งเก้าฮะนี้ขอบ๊ายบายครับ โอเคครับ